หม่อนไหมไทเฮา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการหม่อนไหมไทย
หม่อนไหมไทยเฮา ค่ะวันนี้เรามามาทำอะไรกันคะพี่อ้อม
วันนี้เรามาสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่าเป็นใครถ้าอยากรู้แล้วตามมาดูกันเลย
สวัสดีครับ ชื่ออาจารย์พยงค์มูลวาปีนะครับ จากหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ สนใจที่ที่ผมสนใจเรื่องผ้าไหมนะครับ ก็คือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคุณแม่เป็นผู้ที่ทอผ้าไหมนะครับ เราก็จะได้ร่วมนะครับ ร่วมกิจกรรมในการที่จะมีมีอะไรครับ มีทั้งตัวหม่อนเนาะ ตัววิธีเลี้ยงตัวหม่อนตัวไหมเล็กๆอะครับ ก็เวลาที่ทอผ้าก็ชอบไปดูแม่ทอลวดลายต่างๆครับ แล้วก็เลยทำให้ให้ชอบผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับ ผ้าไหมก็ชอบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงก็ชอบอยู่ แต่ว่าราคามันจะแพงนะครับ ก็เลยสามารถที่จะใส่ผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายที่สามารถมาประยุกต์ใช้กับผ้าไหมได้ โดยเฉพาะผ้าฝ้ายที่ที่มีลายเอาลายผ้าไหมมาทำนะครับ อย่างเช่นที่ใส่ประจำอยู่ก็ก็จะมีผ้าไหมที่ใส่อยู่ก็จะเป็นทั้งซื่อแบบอะไรครับ แบบเป็นลายผ้าฝ้ายแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกลายหมี่นะครับ ลายต้นสนลายต่างๆนะครับ ลายกระจับนะครับ หรือว่าลายโคม โคมห้า โคมเจ็ด โคมแปด โคมเก้า แล้วแต่นะครับ นี่ครับ ลายต้นสน ลายกระจับนะครับ สินค้าแปลกใหม่นะครับ ที่เราไปเห็น หรือว่าที่ผมไปเห็นเนาะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็อีกหลายๆจังหวัด ร้อยแก่นสารสิน เช่นจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ สกลนคร แล้วก็หลายๆจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราด้วยนะครับ แล้วก็จังหวัดขอนแก่นก็เป็นเมืองผ้าไหม ผ้าไหมโลกด้วยนะครับ ผ้าไหมมัดหมี่โลกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่เห็นที่ขอนแก่น เช่นอะไรครับ ของที่ระลึกที่เป็นรูปไดโนเสาร์นะครับ เป็นหมอนไดโนเสาร์ หรือเป็นที่ระลึกแม้กระทั่งเน็กไทต่างๆนี่แหละครับ ก็ ก็เป็นลายต่างๆของผ้าไหมก็ ก็เคยเห็นนะครับ แม้กระทั่งกระเป๋า กระเป๋าผ้าถือนี่ก็เป็นกระเป๋าผ้าไหมก็มีนะครับ หรือว่าเป็นพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจที่ ที่ใส่สำหรับอะไรครับ พวงกุญแจใส่รถยนต์นี่แหละครับ รถยนต์ก็เป็นแบบเล็กๆ เป็นผ้าไหมก็มี แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าอีกมากมายนะครับ ที่ทำจากผ้าไหมก็คือสามารถที่ประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนี้ได้หลากหลาย เด็กๆเลยนะครับชอบลายนกยูง นกยูงนะครับนกยูงแล้วก็ต้นสนมันต้นใหญ่ๆเพราะว่าแม่ทำ แม่ทำให้พี่สาวนะครับแล้วก็ให้ญาติญาติ เห็นเอ้าทำไม ท่านทำเป็นลายนกยูงได้เก่งจังเลยแล้วก็ทอออกมาเป็นรูปลายนกยูง ก็เลยชอบลายนกยูงแล้วก็ลายต้นสนนะครับโตขึ้นก็ก็จะมีความหลากหลายในในลายที่ชอบก็ขึ้นอยู่กับว่า เห็นแล้วมันสวยแล้วก็อยากซื้อนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับผ้าไหมนะครับผ้าไหมบางครั้งถ้าในความคิดนะครับของผมนี่คนจะรู้สึกว่ามันมันโบราณมันเชย มันมันโอแฟชั่น มันไม่น่ามาใส่ใน ใน ใน งานกิจกรรมต่างๆปัจจุบันนะครับจริงๆผ้าไหมสามารถใส่ได้ในหลายๆงานหลายๆกิจกรรมด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ดีไซน์เนาะหรือว่าเราออกแบบรูปแบบไหนให้มาใช้สามารถใส่เสื้อไหมกับกางเกงยีนได้ก็เลยคิดว่าผ้าไหมกับ กับปัจจุบันนี้สามารถ ใส่ร่วมกันได้กางเกงยีนหรือว่าชุดผ้าต่างๆก็สามารถใส่ผสมผสานกันได้ผ้าไหมกับผ้าฝ้ายแล้วก็ ผ้าต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมา มาดีไซน์ร่วมกันได้แล้วก็ใส่แล้วก็สวยงามในหลายๆกิจกรรมครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสัมภาษณ์อาจารย์ดอกเตอร์พยงค์ มูลวาปี
ค่ะ เราได้รับทั้งความรู้แล้วก็ได้รู้ว่าผ้าไหมนะคะ สามารถแมทกับทุกชุดได้ แล้วก็ได้รู้ว่าผ้าไหมสามารถแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆได้หลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ ทั้งสวยและควรค่าแก่การอนุรักษ์สำหรับวันนี้รายการหม่อนไหมไทยเฮาก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ